สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้เรามาดูชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งครับที่ได้รับเลือกให้เป็นผู้ตาม เรื่องนี้นะครับก็มีอยู่ว่าหญิงสาวคนหนึ่งสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยครับและต้องกรอกข้อมูลใบสมัครขณะที่นั่งรออยู่ที่หน้าสำนักงานนั้น ขณะที่เธอนั่ง สัมภาษณ์กับคณาจารย์ มีคำถามหนึ่งครับที่ทำให้เธอไม่สบายใจก็คือ คุณเป็นผู้นำหรือเปล่าอาจารย์ถาม ผู้หญิงคนนี้นะครับน้องคนนี้ว่าคุณเป็นผู้นำหรือเปล่าแต่น้องคนนี้เธอก็รู้ตัวดีว่าเธอไม่ใช่ผู้นำอย่างแน่นอน แต่ด้วยกังวลใจครับ ด้วยกังวลใจว่ามหาวิทยาลัยจะไม่รับเธอ แต่ยังไงก็ตามครับ เกิดความประหลาดอย่างหนึ่งก็คือว่าเธอได้รับจดหมายจากมหาวิทยาลัยและแจ้งมาว่าเธอสอบผ่านแล้ว แท้จริงแล้ว น้องผู้หญิงคนนี้นะครับ เป็นคนที่มี ความสัตย์ซื่อครับ เป็นความสัตย์ซื่อเพราะความที่เธอเป็นคนสัตย์ซื่อนั้นเธอจึงตอบว่าไม่คุณเป็นผู้นำหรือเปล่าไม่ค่ะ ฉะนั้น การยื่นใบสมัครด้วยความหวังว่าจะได้เรียนก็เตรียมใจเผื่อไว้ครับว่าเธอคงจะไม่ได้รับการคัดเลือกแน่นอน แต่ต้องขอบคุณพระเจ้าจริงๆเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เธอได้ รับจดหมายจากมหาวิทยาลัยในที่สุดว่าเธอสอบผ่าน เรื่องก็มีอยู่ว่า แต่ละปีนั้นมหาวิทยาลัยผลิตผู้นำใหม่ๆออกมาเป็นพันๆคนครับ คณะกรรมการคัดเลือก เห็นว่าเป็นการสมควรอย่างยิ่ง ที่มหาวิทยาลัยนั้นจะ มีผู้ติดตามครับหรือเป็นผู้ตามอย่างน้อยหนึ่งคนต่อปีเธอจึงได้รับการตอบรับ ว่าเธอมีสิทธิ์เข้ามาเรียนได้ นี่ครับเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนนี้ ก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับที่คณะกรรมการมีความเห็นอยากจะมีผู้ตามครับ การที่คณะกรรมการ มีความเห็นอย่างนั้นก็คือคณะกรรมการนั้นรู้ครับว่า ผู้ตามในที่สุดก็จะกลายเป็นผู้นำพี่น้องครับไม่ว่าเราจะมีคุณสมบัติผู้นำติดตัวมาแต่กำเนิดหรือไม่ก็ตาม พระเจ้ามีวิธีในการเปลี่ยนผู้ตามให้เป็นผู้นำครับ เราเองอาจจะมีความคิดเหมือนกับน้องผู้หญิงคนนี้ว่าไม่เคยคิดว่าจะเป็นผู้นำแม้แต่จะคิดก็ยังไม่กล้าเลย แล้วจะให้รู้สึกว่าเก่งพอที่เป็นผู้นำก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่ อย่างไรก็ตามครับภารกิจที่ได้รับมอบหมายมาให้เป็นผู้นำคริสเตียนนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเชี่ยวชาญความเก่งความดีและความมั่นใจของเรานะครับแต่ขึ้นอยู่กับพระคุณของพระเจ้าที่เมื่อวานนี้ผมได้แบ่งปันไปแล้ว บ่อยครั้งนะครับพระเจ้าทรงแต่งตั้งให้เราเป็นผู้นำทั้งทั้งที่เราไม่เชี่ยวชาญอะไรเลย เราอาจจะไม่มีประสบการณ์อะไรด้วยซ้ำ ในสายตาของมนุษย์นั้น มักจะเลือกคนที่มีประสบการณ์มีความเชี่ยวชาญเคยทำมาก่อนแล้วก็เป็นผู้นำมาก่อนนั่นคือสายตาของมนุษย์แต่สายตาของมนุษย์ก็ไม่อาจที่จะ เก่งกว่าหรือดีกว่าสายพระเนตรของพระเจ้าได้และแผนการของพระองค์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องครับเราต้องยืนอยู่ในหลักการที่ว่าการทรงเรียกการทรงเลือกนั้น เป็นพระคุณครับ ถ้าหากผู้นำคนไหนก็ตามที่ไม่ได้สำนึก ว่าการที่เราทั้งหลายได้เป็นผู้นำนั้นมาจากพระคุณของพระเจ้าล้วนๆท่านอาจารย์โทนี่ยูขณะที่ไปพักผ่อนปีสบาโตอยู่ที่แวนคูเวอร์ ท่านเห็นแผ่นจารึกสลักถ้อยคำว่า กติกาสำหรับการเป็นมนุษย์มีห้าข้อด้วยกันครับ กติกาสำหรับการเป็นมนุษย์นั้นมีห้าข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่ง คุณจะต้องเรียนรู้บทเรียนมากมาย ข้อที่สอง ไม่มีความผิดพลาดมีแค่บทเรียน ข้อที่สาม ถ้ายังไม่เรียนรู้ก็ต้องเรียนซ้ำๆข้อที่สี่ถ้าบทเรียนง่ายๆยังไม่ผ่านบทเรียนต่อไปจะยิ่งยากขึ้น ข้อที่ห้าคุณจะรู้ตัวว่าผ่านบทเรียนแล้วเมื่อพฤติกรรมคุณเปลี่ยน พี่น้องครับในวันนี้ผมจะ อธิบายเกี่ยวกับความคิดที่อยู่ในห้าข้อสำหรับกติกาการเป็นมนุษย์นะครับ ข้อแรกครับในชีวิตของเรานั้นจะต้องมีบทเรียนรู้ที่เราจะต้องเรียนมากมายเหลือเกิน ในแต่ละวันนะครับเราได้รับบทเรียนอะไรบ้าง ตรงนี้ครับพี่น้องจะต้องถอดบทเรียนให้ได้การหัดถอดบทเรียนหรือการฝึกที่จะถอดบทเรียนนั้นเป็นทักษะที่เราฝึกฝนกันได้ครับวิธีการฝึกทักษะในการถอดบทเรียนก็คือว่า ต้องค่อยๆหวนกลับไปในแต่ละวันนะครับหรือในในช่วงเที่ยงวันก็ได้ครับว่าช่วงเช้านี้เราได้รับบทเรียนอะไรมีอะไรที่เกิดขึ้นบ้างและเราสามารถที่จะได้ประยุกต์นำไปใช้มีบทเรียนอะไรเกิดขึ้นบ้าง บทเรียนต่างๆเหล่านี้สามารถสอนและให้เราจดจำว่าเราจะไม่ทำพลั้งพลาดอีกนี่บทเรียนเกิดขึ้นทุกวัน นะครับตอนก่อนนอนหรือตอนเย็นเราอาจจะมีโอกาสที่จะใคร่ครวญว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้น และสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ สอนอะไรเราบ้าง พี่น้องครับนั่นคือข้อที่หนึ่ง ชีวิต หรือการเป็นมนุษย์จะต้องมีบทเรียนรู้และรู้จักถอดบทเรียนครับข้อที่สองครับ ไม่มีความผิดพลาดมีแต่แค่บทเรียน พี่น้องครับข้อความนี้เป็นข้อความหนุนใจครับว่า จริงๆแล้วหลายหลายครั้งทีเดียวเราคิดว่าเราเฟลหรือเรา พลาดไปเราผิด แต่แท้จริงแล้วมีบทเรียนครับ มีบทเรียนจากความผิดพลาด ฉะนั้นพี่น้องครับอย่าจมอยู่กับความผิดพลาดนั้นแต่ให้เราออกจากความผิดพลาดนั้นแล้วถอดบทเรียนแน่นอนครับคนทุกคน ผิดทั้งสิ้น หมายความว่าครับไม่มีใครที่ถูกเสมอไม่มีใครถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการเป็นผู้นำเราจะต้องรู้จักถอดบทเรียนจากความผิดพลาดครับข้อที่สามครับ ถ้ายังไม่เรียนรู้ก็ต้องเรียนซ้ำๆแปลว่าอะไรครับ สำหรับคนที่จะต้องพบกับประสบการณ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า พี่น้องครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างครับ อกหักครับ คนอกหักหนุ่มสาวอกหักนั้น ครั้งแรกนั้นเขาจะทนไม่ไหวใช่ไหมครับ รู้สึกว่าแย่ไปหมด แต่พออกหักครั้งที่สองเป็นยังไงครับ อกหักครั้งที่สองก็รู้สึกดีขึ้นครับ ไม่เป็นไรนะครับ อกหักครั้งที่สามครับ เป็นไงครับ ก็แปลว่ามันชิวๆไปแล้ว พี่น้องครับ นั่นคือเขาเรียนรู้ ถ้ายังไม่เรียนรู้ก็ต้องเรียนซ้ำๆ ก็ต้องหมายความว่าไงครับ หมายความว่าเราเองนั้นก็ต้องอยู่ในวงจรของความ ผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เรียกว่าผิดซ้ำซากครับ ถ้าเราไม่เรียนรู้มันก็จะผิดซ้ำซากอย่างนี้ อันนี้คือกติกาความจริงของการเป็นมนุษย์นะครับ เราจะต้องอย่าผิดซ้ำซาก ต้องรีบเรียนรู้ ถ้าไม่เรียนรู้ก็ต้องเรียนซ้ำไปซ้ำมาซ้ำซากอยู่เรื่อยๆ ข้อที่สี่ครับ ถ้าบทเรียนง่ายๆยังไม่ผ่านบทเรียนต่อไปก็จะยิ่งยากขึ้น หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าบทเรียนที่เข้ามาในชีวิตของเรานะครับ มันเหมือนกับคลื่นครับ มันถาโถม ลูกหนึ่ง ลูกสอง ลูกสาม ลูกแล้วลูกเล่า เราเองนั้นจะต้องสามารถที่จะผ่านบทเรียนต่างๆ และแน่นอนครับ บทเรียนง่ายๆ ถ้าเราไม่ผ่านบทเรียนต่อไปก็ยากขึ้น แปลว่าอะไรครับ แปลว่าคลื่น แบบเดียวกันนะครับ มาเป็นระลอกสอง เราจะหนักครับ และนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ว่าเราต้องผ่านให้ได้ครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ บทเรียนที่ห้า บทเรียนสุดท้ายก็คือ คุณจะรู้ตัวว่าผ่านบทเรียนนั้นแล้ว เมื่อพฤติกรรมคุณเปลี่ยน นั่นหมายความว่าบทเรียนต่างๆเหล่านี้นะครับ ไม่ใช่แค่อยู่ที่สมองนะครับ ขอให้ลงไปในหัวใจและออกไปที่พฤติกรรมของเรา บทเรียนต่างๆในชีวิตเมื่อเราถอดบทเรียนแล้ว เราจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมครับ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของคนที่จะนำ พี่น้องครับ เราอาจจะเรียนรู้กฎต่างๆเหล่านี้ โดยการที่เราเองนั้นจะต้องเข้าใจครับว่ารู้จักถอดบทเรียนครับ รู้จักให้สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นบทเรียนสอนเรา และเราจะต้องเปลี่ยนแปลงครับ เราต้องเกิดการเรียนรู้ครับ การเรียนรู้ที่แท้จริงนั้นเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนพฤติกรรม เห็นได้ชัดว่าเปลี่ยนพฤติกรรมนั่นคือเราเรียนรู้แล้ว ขอพระเจ้าทรงนำเรานะครับ ในการที่เราเองนั้นหลายๆคนอาจจะทำบาปซ้ำซากครับ อยู่กับบทเรียนบทเรียนแล้วบทเรียนแล้วซ้ำซาก หลายคนก็ ล้มซ้ำซากครับ สะดุดเรื่องเดิมซ้ำซาก นะครับ หลายๆคนก็ เกิดเหตุการณ์ต่างๆ แล้วไม่รู้จักจดจำ ไม่รู้จักถอดบทเรียน ฉะนั้นตรงนี้ครับเป็นสิ่งที่ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องที่ฟังเสียงศิษยาบาลนะครับ เราจะต้องเรียนรู้กฎของการเป็นมนุษย์ กติกาของการเป็นมนุษย์ ก็คือเรามีบทเรียนเยอะแยะครับ เราต้องถอดบทเรียนให้ได้ครับ และบทเรียนสุดท้ายนั้นจะทำให้เราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักมั่นคงของพระองค์ พระองค์ทรงสอนบทเรียนต่างๆมากมายให้กับสาวก ให้กับพวกข้าพระองค์ทั้งหลาย ซึ่งเป็นลูกของพระองค์ทุกวัน ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาให้ข้าพงหลายรู้จักถอดบทเรียนและสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของข้าพระองค์ทั้งหลายได้ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดนำพาชีวิตของข้าพงหลายต่อไปในการที่จะเป็นผู้นำเป็นผู้รับใช้เป็นผู้นำแบบที่พระองค์ทรงพอพระทัยด้วยเป็นผู้นำที่ปฏิบัติคนอื่นเป็นผู้นำแบบผู้รับใช้พระเจ้า ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ อธิษฐานกราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
เราจะเป็นอย่างแกะน้อยคอยพระองค์นำเราเดินติดตามไป ขอเข้าใกล้อยากจะเข้าใจ อยากรู้เรื่องพระเยซู เราจะเป็นดังต้นไม้สูงและสูงขึ้นไปให้คนได้หลบภัยเริ่มต้นถูกเราจึงมั่นใจ จะขอตามพระเยซู อยู่ที่ใจ เริ่มให้ถูก ให้พระองค์ทรงนำชีวิต ตามพระองค์ไม่เดินผิด ชีวิตเราไปถูกทาง เราจะเป็นอย่างภูเขาแม้พายุพัดมาในใจไม่หวั่นไหว เริ่มต้นถูกเราจึงมั่นใจ จะขอตามพระเยซู เริ่มให้ถูกเริ่มให้ถูกตามพระเยซูตามพระเยซูเริ่มให้ถูกเริ่มให้ถูกตามพระเยซูตามพระเยซู อยู่ที่ใจ เริ่มให้ถูก ให้พระองค์ทรงนำชีวิต ตามพระองค์ไม่เดินผิด ชีวิตเราไปถูกทาง เราจะเป็นอย่างภูเขาแม้พายุพัดมาในใจไม่หวั่นไหว เริ่มต้นถูกเราจึงมั่นใจ จะขอตามพระเยซู เริ่มต้นถูกเราจึงมั่นใจ จะขอตามพระเยซู